มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลั่งรักโตโน่หวานฉ่ำเรียกณิชาว่าแฟน เขินกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ
ผมว่าแฟนพี่โตโน่สวย นะครับ ก็ โอ้โห ไหนโชว์โชว์ของคริสต์มาส
เล่นเอาเหล่า เอฟ ซี โน่ณิกรี๊ดแตกนะคะ เมื่อนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิณเรียกหวานใจอย่างสาวณิชา นางเอกสาวณิชาณัฐณิชาว่าแฟนชัดๆ ผ่านทางแคปชั่น อินสตาแกรม แบบออกสื่อเป็นครั้งแรก หลังพาสาวณิชาคุณแม่แล้วก็น้องสาว ขับรถไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรวิหาร โดยโตโน่โพสต์ภาพผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบระบุว่าดีใจมาก ที่ประเทศของเราได้ค้นพบพระแสงราวเทียน กลับคืนสู่วัดแห่งนี้ พรุ่งนี้จะจัดแสดงเป็นวันแรกนะครับ ขอบคุณอาจารย์ปริญญา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาคุณแม่น้องสาว และแฟนมาทำบุญไหว้พระ ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พร้อมแวะทานข้าวหมูแดง หมูกรอบเย็นตาโฟที่ท่าพระจันทร์ ตบท้ายด้วยโรตีคนละแผ่น อย่าลืมไปร่วมงานและเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ สวยงามและทรงคุณค่ามาก สามร้อยสามสิบแปด ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ก่อนที่ณิชาจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยความเขินว่า ตายแล้ว เพิ่งเห็นแคปชั่น คลั่งรักโตโน่หวานฉ่ำเรียกณิชาว่าแฟน เขินแทนกันทั้งโซเชียลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ